สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาหัวบอลแบบไปเที่ยวปีใหม่หรือแบบเอามาเก็บไว้ในบ้านนะครับ หัวบอลของยี่ห้อนี้นะครับ อ่านว่า Andoer หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูว่าที่วัสดุคุณภาพเขาเลยนะครับ ตัวนี้เฮ้ยผมชอบยี่ห้อนี้หลาย ๆ ตัวนะครับหัวบอลเนี่ยผมซื้อมา 2-3 หัวแล้วนะครับ และหัวที่ใช้ถ่ายอยู่นี่ผมถ่ายออกมาไม่ได้นะครับเอ้ยถอดออกมาให้ดูให้คุณผู้ชมดูไม่ได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งแบบทำออกมาได้ดีอ่ะแบบยางอันนี้ตัวสีแดงนี่คือยางแบบว่าป้องกันกล้องของเรามาโดนตูดมาโดนโลหะสัมผัสตรงนี้นะครับ ซึ่งให้ feeling ออกมาที่โอเค ตัวนี้ก็แน่นหนานะครับ พอมันล็อกแล้วเนี่ยมันไม่ขยับเลยนะครับ เนี่ยมันแบบมันดีนะครับ ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200กว่าบาทนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีหลาย ๆ ตัว มีหลาย ๆ รูปแบบนะครับของทาง Andoer นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะครับ อันนี้สิ่งที่ควรระวังนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ มันเป็นเกลียวไม่ใช่1/4นะครับ คือเกลียว1/4มันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้นะฮะคือเกลียว1/4นะครับ เวลาเอาไปใส่ขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้มันจะไม่ได้นะครับ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ จริง ๆ แล้วตัวทาง Andoer เนี่ยเขาให้เกลียวตัวนี้มาด้วยนะครับ จริงๆ คือมันติดมาเลยนะฮะ ที่เขาให้มาอย่างนี้เพราะว่าสามารถถอดออกได้อย่างนี้ เพราะว่าเบิบบางทีไปเจอหัวบอลขาตั้งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้รูตัวนี้มันจะไม่ใช่1/4แล้วนะครับ มันจะเป็นหัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้อย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องมีข้อควรระวังด้วย ข้อควรระวังก็คือว่า เวลาที่คุณผู้ชมถอดออกมานะฮะ อันนี้ผมเจอกับตัวเองนะ มันจะเอาเกลียวของเราไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกลียวใหญ่เลยนะครับ ฉะนั้นระวังดีๆเผื่อบางคนแบบเฮ้ยทำไมทางยี่ห้อนี้มันทำหัวบอลออกมาอย่างนี้วะ มันไม่คือเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ ไอตัวเกลียวของคุณเนี่ยไปติดกับไอตัวนี้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมถอดให้ดู เนี่ยมันไปติดแล้วนะ คุณผู้ชมต้องกลับไปตามกลับมานะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อหัวเกลียวแบบนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับ ไอเกลียว แปลง1/4มาเป็นตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อแยกออกมานะครับ เพราะว่าบางทีเราไปหมุนกับอาจจะไปใช้กับขาตั้งกล้องของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วไปติดเวลาเราถอด มันไปติดไปขาตั้งกล้องเขานะครับ เวลาเราประกอบกับขาตั้งกล้องนะครับ มันก็จะเฮ้ย เนี่ย แน่นหนานะฮะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ให้ดู อันนี้ก็เป็นกระที่จับมือถือนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หมุนปั๊บ เนี่ย ปั๊บปั๊บ จะหมุนด้านล่างก็ เนี่ย เห็นไหม ทำออกมาค่อนข้างเบา แล้วก็พกกับขาตั้งกล้องเล็กๆอย่างเงี้ย ต่อแบบง่ายๆ คือมันก็ดีอ่ะ มันสามารถพกออกไปได้นะครับ สำหรับใครที่จะแบบไปเที่ยวแล้วทำบล็อกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้เลย ประกอบง่ายนะฮะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยถอดเข้าถอดออกเป็นหมื่นครั้งเนี่ยมันก็ยังดูแข็งแรงอะนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะ Andoer ผมชอบดีนะครับมีในตลาดอยู่2ยี่ห้อก็คืออะไรนะราคาเป็นมิตรภาพแล้วก็คุณภาพค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับดีอ่ะเอาถือว่าคุณภาพดีนะครับก็คือยี่ห้ออูแลนจูนะครับกับยี่ห้อ Andoer นี่แหละนะครับที่เขามาคู่ๆกันที่เห็นในตอนนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยดู นะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าสนใจอยากสั่งซื้อแล้วก็ ลิงก์ด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวมีแน่นอนเดี๋ยวผมเอาทิ้งไว้ให้หลายๆตัวนะฮะคุณผู้ชมจะได้ไปเลือกหลากหลายราคาด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย